ต้อนรับเข้าสู่ งวดใหม่ค่ะ เป็นสูตรเก่าที่เข้าทุกงวดจริงๆนะคะก็สูตรนี้มาแรงจริงๆค่ะตั้งแต่ต้นปีจนถึงงวดที่17ที่เพิ่งออกไปวันที่16กันยานะคะก็เข้านะคะเข้าทุก ทุกงวดแล้วก็ บางงวดมาถึง2ตัวถึง3ตัวด้วยนะคะ ผลของงวดที่แล้วที่ออกก็คือ812นะคะ เป็นงวดที่17 812เลขที่เข้าก็คือ1กับ2ค่ะระวังให้ดีเลยนะคะสูตรนี้ เข้าทุกงวดนะคะ ทีนี้เรามาลองดู งวดใหม่กันค่ะงวดของวันที่1ตุลา นะคะ งวดของวันที่1ตุลา2566เขียนรอบผลไว้เลยค่ะง่ายๆนะคะ ก็วิธีเหมือนเดิมค่ะงวดที่18นะคะจะมาเป็นงวดที่18หรือไม่นะคะตั้งแต่ต้นปียังไม่ผิดเลยสักงวดนะคะย้ำนะคะก็ แน่ๆใน4ตัวต้องมานะคะ1ตัวและที่ ดีไปกว่านั้นคือมาถึง3ตัวก็มีนะคะ2ตัวมาเป็นประจำเลยนะคะ ก็วิธีคือใช้หลักหน่วยค่ะของงวดที่ผ่านมาบวกด้วย3นะคะก็3บวก2ก็ได้5ค่ะนับต่อไปอีกนะคะให้ได้4ตัวนะคะ5 6 7 8ดังนั้นในงวดต่อไปนะคะงวด เป็นงวดที่18เลขที่ควรนำไปจับชนหรือนำไปวิ่งหรือนำไปเล่นก็จะมี5 6 7 8นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็ลองดูว่าแน่ๆเลยว่ามาหลัก10หลักหน่วยแน่นอนนะคะ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีค่ะ